สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเมย์ในกลุ่มสาระสังคมศึกษานะคะ คลิปนี้จะมีสามรายวิชานะคะ มาเริ่มทีละวิชาเลยค่ะ วิชาที่หนึ่งคือสังคมศึกษา เราจะเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา มีทั้งสิ่งแวดล้อม ที่ เราสามารถมองเห็นได้และไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ สิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็นสองประเภท คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกัน คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบมีชีวิต แบบมีชีวิตก็คือ ต้นไม้และก็สัตว์ต่างๆนะคะ ตามรูป อีกประเภทหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบไม่มีชีวิตนะคะ มีภูเขา ก้อนหิน ท้องฟ้า ลม แล้วก็อากาศนะคะ เป็นต้นนะคะ นี่คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบไม่มีชีวิตนะคะ ต่อมา วิชาที่สอง วิชาประวัติศาสตร์ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราจะเรียนเรื่องสถาบันหลักของชาติไทยนะคะ สถาบันหลักของชาติไทยแบ่งออกเป็นสามสถาบัน มาดูสถาบันที่หนึ่งเลยค่ะ สถาบันที่หนึ่งคือสถาบันชาติ สถาบันชาติก็คือธงชาติไทยของเรานั่นเองนะคะ ธงชาติไทย เราเรียกว่าธงไตรรงค์นะคะ ลักษณะของธงไตรรงค์ ของประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็มีสามสี มีแถบห้าแถบนะคะ ต่อมาสถาบันที่สอง สถาบัน ศาสนาค่ะ สถาบันศาสนาอันนี้คือศาสนาพุทธนะคะ สถาบันศาสนาประเทศไทยของเราให้สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนานะคะ ไม่ได้บังคับ แต่ที่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ ก็เพราะว่ามีคนไทยนับถือศาสนาพุทธมากที่สุดเลย ศาสนาพุทธจึงถือเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ ต่อมา สถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ พระมหากษัตริย์ของ คนไทยนะคะ ก็คือ ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรง ยึดหลักทศพิธราชธรรมนะคะ ในการปกครองประเทศทำให้ประเทศไทยนะคะ ประชาชนคนไทยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ต่อมา วิชาต่อมาคือวิชาหน้าที่พลเมือง วิชาหน้าที่พลเมืองนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ แต่ในวันนี้คือการมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตย ในครอบครัวนะคะ ก็คือ อ่าให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องครอบครัวหรรษา แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ครอบครัวหรรษา เริ่มเลยค่ะ ครอบครัวของไข่ดาวมีสมาชิกทั้งหมดสามคน คือพ่อแม่และไข่ดาว แม่จะถามไข่ดาวและพ่อก่อนทำกับข้าว เสมอว่าอยากรับประทานอะไร แล้วแม่ก็จะทำให้รับประทาน ทำให้อาหารถูกปากคนในครอบครัวเสมอ ทุกคนมีความสุขในการรับประทานอาหาร ส่วนบ้านข้างๆบ้านไข่ดาวก็คือบ้านของไข่เจียว บ้านของไข่เจียวจะได้ยินเสียงสมาชิกในครอบครัวทะเลาะกันเป็นประจำ แม่ของไข่เจียวจะทำอาหารที่เฉพาะตัวเองชอบเท่านั้น ทำให้พ่อของไข่เจียวไม่พอใจ เลยต้องไปซื้อข้าวถุงกับข้าวถุงมารับประทานทุกวัน ทำให้บรรยากาศในครอบครัวไม่มีความสุขเลย แม่ของไข่เจียวจึงปรึกษากับแม่ของไข่ดาวว่าเขาควรทำอะไรให้สามีกับลูกของตน จึงจะยอมรับประทานอาหารที่ตนเองทำ แม่ของไข่ดาวจึงแนะนำวิธีที่ตนเองถาม ถามความคิดของสมาชิกในครอบครัวก่อนทำอาหารนะคะ ให้แม่ของไข่เจียวฟัง เมื่อแม่ของไข่เจียวนำวิธีที่แม่ของไข่ดาวบอก เอาไปถาม สมาชิกในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวของไข่เจียวก็จะไม่มีเรื่องทะเลาะกันอีกเลย ทีนี้ฟังนิทานเสร็จแล้ว ให้นักเรียนตอบคำถามในใบงานที่คุณครูส่งไปให้นักเรียนนะคะ คุณครูนำเอกสารไปส่งให้นักเรียนที่บ้านแล้ว ให้นักเรียนทำให้ครบ แล้วก็ตั้งใจทำนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ